ผู้หญิงบางคนจะถูกล้อว่าเฮ้ยจิ๋มดำอ่ะทำไมมันดำจังเลย
อ่า พี่อย่าชี้หนูสิ
ผมอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเข้าใจว่าความดำเนี่ยมันไม่ควรเอามาบูลลี่กัน
มันไม่ใช่ ของกูดำไม่ได้หนักกว่าใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ไหมหรือบางครั้งมันจะมีเหตุการณ์นี้เสียดสีอย่างความเร็วสูง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกลิ่นมันอุ่ยขึ้นมากำลังมีอยู่แล้วกลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาแปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ เออ
แปลว่ามึงต้องหยุดเราไปล้างเลยวะเซ็กซ์ที่ดีอ่ะ
ต้องร้อง
มันต้องร้องพี่นี้เป็นนักร้องอ่ะ มันจะมีเสียงเอางี้ก็ได้แค่ฝึก
แต่พี่ แหบเสน่ห์นะ
เดี๋ยว เราสอนร้องขั้นพื้นฐานให้
โอเค
มันจะมีเสียงแบบครึ่งเสียงกับเต็มเสียงใช่ไหมพี่นี้เต็มเสียงก็อ้อเต็มเสียงถ้าครึ่งเสียงก็
ทำยังไงทำยังไง เออโอเค
นี่ไง ต้องร้องเพื่อให้กำลังใจเขาหน่อยเรื่องนี้ก็เลยอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะครับอาจจะฝึกการมีเขาเรียกว่า vaginal dialogue
อืม
ถ้าภาษาบ้านเราคือฝึกคุยกับจิ๋มตัวเองบ้าง